แน็กชาลีเผยกฎช่วงที่คบเก๋ไก๋หวังอีกฝ่ายลิสต์คนเคยคุกมีคนไหนไม่เกาะ จากประเด็นการเลิกราของแน็กชาลีและเก๋ไก๋สไลเดอร์ ที่ทางด้านเก๋ไก๋ยังไม่ได้ออกมาเปิดใจประเด็นนี้ ในขณะที่หนุ่มแน็กเป็นฝ่ายยอมรับว่าเลิกกันแล้วจริงๆและได้เปิดใจหลังเลิกอยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุดได้พูดอีกครั้งในรายการมิสปเรียนเก้าถ่ายทำไว้ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกสิบหก มีบางช่วงบางตอนที่หนุ่มแน็กเปิดใจบอกว่า ถามถึงโมเมนต์หวานๆของผมจะนิ่งๆกันมากกว่าของผมไม่ใช่คนที่จะมาพูดแนวนั้นอยู่แล้วครับผม เป็นแฟนกันตอนไหน คนเราจะรู้ตัวกันอยู่แล้วเราให้เกียรติกันมันไม่ต้องถามกันอยู่แล้วอ่ะ สถานะพวกนี้มันมีเยอะมากในฝรั่งแต่คนไทยยังยอมรับกันไม่ได้สถานะที่ว่าคุยกับคนนี้มีความสุข อยู่กับคนนี้และมีความสุขการที่ว่าพอออกกฎเกณฑ์เล็กๆที่มันเยอะเกินคุณต้องมาห้ามอะไรกันแล้วผมก็มีการคุยกันที่ตกลงกัน ที่ผิดตกลงก็มีการน้อยใจผมอยู่กับเขาแล้วมีความสุขเขาเป็นคนดีเป็นคนน่ารัก ผมไม่ต้องการให้ภาพผมเหมือนทุกๆคนที่เข้ามาหาเขาก็คือรู้สึกดีต่อกันผมรักมากผมจะไม่มีมาตอแหลเอ็ก ว่าว้าวเรารักที่สุดแล้วรักผมจะอยู่ตลอดไป ไม่ว่าจะมีอะไรที่เคยให้กันนะผมจะพูดเลยว่าอย่าถ่ายลงผมเป็นคนนิสัยอย่างนี้เลยนะผมไม่ชอบ ไม่รู้ว่าเราจะอยู่กันนานแค่ไหนถ้าวันหนึ่งแก่เฒ่าหรือเราแยกกันแล้ว วันนี้เขาเพิ่งเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่างให้อะไรผมไม่เคยมาพูดถ้าวันที่เขาแก่หรือแยกจากผมไปแล้วนะ เขาอาจจะมานั่งลิสต์คนที่เขาเคยคุยเคยคบแล้วอาจจะมองดูว่ามีผู้ชายคนไหนที่ไม่มาเกาะเขา ไม่มาขอถ่ายตลอดเวลาไม่มาขอถ่ายคอนเทนต์มันอาจเป็นผมคนหนึ่งแค่แวบเข้ามาคนหนึ่งผมดีใจแล้ว ผมถ่ายจะไม่ลงถ้าไม่ขออนุญาตก่อนไม่สุภาพบุรุษแต่ผมไม่อยากให้มีภาพซ้ำเหมือนทุกคนที่เขาเจอมา รู้สึกว่าให้เหมือนคู่รักที่เห็นเขาจะดังแค่ไหนไม่มามุ้งมิ้งให้ดูเวอร์เกิน คนพวกนี้จะอยู่กันนานมากกว่าไม่ใช่ดูรักกันมาก สิบถึงสิบห้า ปีแยกย้ายทำให้คนติดตามเราเสียใจเรา ผมไม่อยากให้มีภาพนั้น